ลำลาแล้วครับ
นะครับ ซับน้ำตาฟ้าหลังฝนไหมครับวันนี้ ผมมาตั้งแต่5 โมงเย็นนะอยากเล่นมากเลย จังหวัดกับพวกแอดนะครับมีเราแวะมาอยู่แถวนี้30 ปีคาราบาวฟังเพลงคาราบาวสักเพลงก่อนนะครับ อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมา งานการไม่ทำแกกินแต่เหล้า กินตั้งแต่เช้า วีวัน สูบโซ ผิวตัวดำกล้าตัวสั่นสะท้าน เพราะพิษสุราเรื้อรัง เมื่อครั้งยังหนุ่มแกเคยทำนาเคยเอาหลังสู่ฟ้า ปลูกข้าวให้คนกินเคยเรียนรู้วิชา มีนาก็หลุดลอย มาเป็นเจ็บกันที่แบกหามวันยังค่ำเหน็ดเหนื่อยแทบตายได้แต่ค่าแรงต่ำๆก็เป็นคนจนที่เสียเปรียบเป็นประจำต้องกลืนความชอกช้ำในยามจะกินไม่เคยเต็มอิ่มในยามจะนอนไม่เคยเต็มคืนหลับลงคราวใดฝันร้ายทุกคืนสร้างความขมขื่น จนจิตใจอ่อนแอ หมดสิ้นปัญญาของชาวนาบ้านนอกตนเรเข้ามาเป็นจับกังในบางกอกสูญสิ้นราคาเพราะแก่ชราหัวงอกหาทางออกสุดท้ายเลวร้ายซ้ำเก่าหาเงินมาได้แกก็เอาไปกินเหล้า กลุ่มก็ยิ่งกินยิ่งกินก็ยิ่งเมา ร่างกายก็ปวดร้าว โรคร้ายก็คุกคาม วันหนึ่งมีคนพบศพ ที่เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ที่เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพาน เป็นอัลบั้มแรกของคาราบาวนะครับลุงขี้เมา สะท้อนปัญหาสังคมที่ ปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่ครับเพลงนี้ก็ประมาณ30 ปีแล้ว แอบเอาไปฝันแอบเอาไปเพ้อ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 ในดวงใจ เก็บเอาความรักและใส่กุญแจไว้กลัวแมวจะมาขโมย ก็ปานนั้นฝันฝันฝันตามลำพัง เก็บเอาความรักหอบเอาความหวังอย่างกับคนบ้าหอบฟ้าความจริงกับเธอยังไง ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยฝันฝันฝันก็ได้แต่ฝันฝันฝัน เพ้อเพ้อเพ้อก็ได้แต่เพ้อเพ้อเพ้อ รักไม่บอกไม่รักไม่บอก พอไปเธอรักลง ฝันก็ได้แต่ฝันฝันฝัน เพ้อเพ้อเพ้อก็ได้แต่เพ้อเพ้อเพ้อ รักไม่บอกไม่รักไม่บอก พอไปเธอรักลงลง แอบไปยืนยิ้มแอบไปนอนเพ้อดังคนไม่เต็มเต็ง ช่วยวานบอกความจริงกับเธอให้ทีเจอกันวันนี้นะครับแล้วก็ นัดแนะในเรื่องของเพลงแล้วเราก็มา ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราขึ้นเวทีพร้อมกันเพราะนั้นผิดพลาด อะไรไปบ้างก็ช่วยให้อภัยด้วยนะจ๊ะผมมีเพลงเพลงหนึ่งจะฝากไปให้คนชาวใต้ นะครับจากบ้านมาไกล หวั่นใจ หวนกังวล หัวใจอีกคน ส่งถึงพี่น้องพ่อแม่ คงอีกไม่นาน หยุดงานชดเชยคราวหน้า และเหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย พื้นที่ตัวกับใจไม่ตรงกันตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สิวิไล อาจหลงทางไปไม่อยากเห็น คืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สิวิไล อาจหลงทางไปไม่อยากเห็น
จะมัวนอนนิ่งเฉย อยู่ทำไม จึงมาเป็นวานิพพเนจร จึงมาเป็นวานิพพเน จร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเงิน
ฟ้าในเดือนฝนช่ำ ลงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัดพายิ่งร้อนร้อนใจ ไหนว่าไปแล้วหมดหน้าฝน ใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ ทิ้งให้รอทุกคนเท่าไร คนอย่างนี้ก็มี
กลับ ไปรอรับคนผิดสัญญา ฝนจะสมน้ำหน้าอย่าเพิ่งตกมา แสลงใจ มันไม่มีปัญญา
ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงเดินคอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมาหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ หรือไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าจะทางเครื่องบินวานฝนลงมาต่อสัญญาฝนเดียว ใครจะรู้ไปแล้วโกยแล้ว รักมันมีมากมายหลายแบบเจ็บทั้งแสบทั้งคัน ทั้งยาวทั้งใหญ่ ได้ก็หาไม่ เจอ
ก็หลากหลายแหละฮะ
เราเคยไปทำวิจัยมาแล้วครับว่าผู้ที่ดูรายการเราประมาณเวลาอย่างนี้นี่มีอยู่2กลุ่มครับ
ครับ
1กลุ่มง่วงครับ
ครับ
2กลุ่มเมาครับ
นะเพราะฉะนั้นโครงการวันนี้เนี่ยโครงการ
ซับน้ำตาฟ้าหลังฝน
นะฮะก็เชิญบริจาคกันได้
เราบริจาคทางไหนนอกจากบริจาคบนเวทีแห่งนี้
วันนี้มีข่าวร้ายนิดหนึ่งครับ
ข่าวร้าย
สำหรับผู้ที่จะซื้อเสื้อซับน้ำตาฟ้าหลังฝนนั้น
ครับ
หมดแล้ว
ขณะนี้เบอร์ L ได้หมดไปแล้ว
โอ้โห
สืบเนื่องจากเหตุการณ์มหาวาตภัยที่ พัดผ่านพี่น้องชาวใต้ทำให้เกิด ภัยหายนะและความทุกข์ระทมทั่วหน้า จึงได้รวมกับกลุ่มกิจกรรมมหาวิทยาลัยรามคำแหงและกลุ่มกิจกรรมทั้งภายนอก ทุกๆองค์กรมหาลัยต่างๆได้ลงไปสัมผัส และได้ไปฟื้นฟู ให้จิตใจของพี่น้องผู้ประสบภัยต่างๆที่เกิดช่วยทางราชการในการฟื้นฟูพี่น้องร่วมชาติ ไม่ว่าจะ
มีจิตใจตรงกัน นึกถึงพี่น้องเพื่อนร่วมชาติของเราทางภาคใต้ซึ่งประสบ ปัญหา น้ำท่วม และจริงๆก็หลายจังหวัดก็ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำถึง2 ครั้ง นึกถึงความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมชาติของเราที่ประสบทุกข์ภัยในครั้งนี้ ผมคิดว่าทุกครั้งที่ประเทศชาติมีปัญหา เมื่อพี่น้องประชาชนประสบความทุกข์ใดๆก็ตาม พี่น้องคนไทย ทั่วประเทศ ได้แสดงออกถึงจิตใจ ที่มีความผูกพัน จิตใจที่มีความ รักใคร่ และได้แสดงออกถึง จิตใจ ที่ผมอยากจะพูดว่า คนไทยไม่ทิ้งกัน
คอยจ้องคอยกอบทั้งชอบทั้งผิด ร่ำรวยกันจนสุดฤทธิ์ พิชิตอันดับเศรษฐี ทรัพยากรโดนกร่อนจนเกือบไม่มี ต้นไม้ ได้แผ่นดินนี้ ที่มีสินทรัพย์มากมายเราขุดเราค้นไปขายเหมือนเชือดเนื้อกายขายบรรพกา